ชอบบรรยากาศตอนเช้าของที่นี่มาก
บรรยากาศดีสดชื่น ตอนนี้ก็เวลาประมาณใกล้ๆเจ็ดโมง เรากำลังจะไปตลาด
จะไปซื้อของมาทำขนมจีนน้ำยาป่า
ซื้อกินเองก็อร่อยนะคะ ติดแค่อย่างเดียวอย่างเดียวแค่นั้น แค่ไม่อิ่ม มันมีแค่นี้แหละ วันไหนอยากกินเยอะๆก็คือต้องไปซื้อของทำกินเอง จะได้กินรสชาติที่แบบเผ็ดสะใจตัวเองค่ะ
นี่เลย
นี่คือบรรยากาศตอนเช้าตลาดของภูเก็ตนะคะ อันนี้ตลาดนี้จะอยู่ในเมืองเลยนะ จะมีแค่ตอนเช้าคือเยอะมาก
ของ
อยากกินอันไหนก็คือนั่นแหละจัดการเลยซื้อมาแล้วก็มาทำนี่เสร็จแล้วน้ำยาเรา
โอ้ ย น้ำลายแตก ขี้เกียจ อู้ยดูสิ แต่แซ่บป่ะจ๊ะชิมน้ำกันเนาะ อืม แซ่บแม่ง นี่จ้ามีผักดำเบิงถั่วงอกกะหล่ำหมึกถั่ว ผักกันจองกับผักบุ้งลวก แซ่บถ้าได้กินอยู่เด้อหิวหิวหิวแห้ง เป็นแต่เฮียแท้ แซ่บแห้ง มากินเหอะมันไหมจ๊ะ เหอะมันแซ่บ นิ่มเลือด ใส่ผักไปน้ำ ใส่ผักทั่วลงไปจักหน่อย เอาตัวบาดนี้มา ผักกันจองกับผักบุ้งลวกบาดใส่เบิดเลยจ้ะ